อ้ออ้าออกมามึงดู
ของเอออ้าลูกจาน
เห็ดแห้งบัด
เหตุแห้งมาเนี่ยฮะ
ซื้อหลายแห้งโพด
ตัวหลายแห้ง
อ่ะเธอ
อ๋อ
ซื้อเท่าไหร่นี่บ่บอส
ยกพันบาทเจ้ามา
ตัวนี้ครับนี่เพิ่นว่าให้ซื้อ
วันบาทมัน กันได้ชำนี้มันก็ดีแล้วเนาะ
แม่
พันป่ายพุ่นแล้วทางพังหอมเนาะ
ทางเขาขวบพ่อประตู
ตับมันนี่ไว้ดาดอันนี้
ลองลุ้นค่อย
ชิ้นชิ้นงอเผาเพิ่นว่า
เป็นมะพร้าวตัวนี้
เออลอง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 
นี่กับตัวนี้
ลองค่อย ลองมึง
จับอยู่บ่
พอแพทย์นี่แกะนี่ใช่ให้เธอได้นี่
ช่วยกันเนาะ
นี่นะพอแพทย์
มามามาบ่เทิด
นี่
บ่ บ่เทิดหันมามีก็ได้บังบังกล้องบังกล้องโอเค
แกะเอาเถอะ
นั่งลงโอเค
เออ
มีมีมีดเนาะบ่เทิดเนาะปาดจวดจวดรถบ่เทิด
เสียแล้วได้มีดนะ
เสียแล้วเสียแล้ว
มือเดียวตุ
แล้วเหลือแต่ด้ามมัน
โอ้หักแล้ว บ่ทน
ผมมีดบ่เห็นยำนอกบ่เถิด
อืม
เอาไว้ดาดเด้อครับที่ดาดกระดานมัน
แม่นแม่นแม่นเอาไว้ด่าน
ใครเนี่ยจะผ้าเขาซื้อมาใหญ่จะบ่หักเนาะ
ได้นี่เนาะ
แม่นแม่นบ่เทิด
เออ
เขาซื้อมาน้อยแม่นหักเลยมีดก็ได้ผ้าก็ได้
เขาจะดาดกินขวดกิน
ด่านคือกัน
แล้วปาดไว้ให้จะไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ
อ่า
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอส ขอบคุณมากๆครับ
ตัวหนึ่งเข้าเนี่ยเทิด เฮ็ดอะไรอันนี้ มันบ่เป็นได้แบบนี้ มันว่าหนึ่งเข้าไฟบ่ลุกนี่ ฮะ อืม เดี๋ยวหนึ่งเข่าซ้ำอันนี้เนาะ เอาผ้ากระจาดอ้อยให้มันลุกก่อนค่อยว่านี่ เข้าให้ก่อนกันถือ
มาอยู่มันทางยันบ่นี้มันเคยสร้างนะ
ยันบ่มาบ่ ไหน เหตุการณ์นะ
โอ้ยพวกลายก็ ใหม่เรือแล้วครับ
เรือก็ไปกินแรงมาแรงเลยเด้ ให้เอาขึ้นมากาดเทิงท่านนี่เจ้าบ่
บ่แล้ว
นั่นสบายคือเก่าอีกเนาะมันบ่เป็นยันพลาด นั่งนั่งในเทิดมีแนวสิถามนี่นั่งในขั้นใดนี่ พี่น้องไอ้ทางพี่น้องทางนั้นก็บุญฉาบเจาะน้ำอยู่ เออพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรยาเอาให้เพิ่นกินแล้วบ่
กินเจ้า
ยังหลายบ่หรือว่าใด
ยาน่ะ
เออ
ยังบ่หลาย
ได้สิเบิดแล้วเนาะ มีแต่ว่าให้เพิ่นกินไปตามเวลาแล้ว ปล่อยปัวไปเถอะเพิ่นดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปมื้อนี้ก็บ่ได้ทะเลาะกัน ทางเพิ่นจะไปเล่นซื่อๆ
ไป ไปเอง
โอ้
ไปถามเราไปหากินไปกัดเพิ่นดอกไปเป็นแน่นแต่ว่าไปหาเฮ็ดหากินคือเก่าเด้อ
เจ้าเบิ่งทรงบ่เป็นตาไปกวนไปบ่ ตั้งอยากไปลิ้นเราอันนั้นเนาะบางทีเราอาจสิ เราว่าว่าอยากไปลิ้นอยู่น้ำ หมู่ลาวอยู่บ้านดงพุงก็มีเนาะ
ร้อยนี่
จะไปในนี่บ่
ไปซัก
อ๋อ
ไปหา
โดยโดยโดย อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นกำลังเบิ่งเห็นได้เดี๋ยวนี้เทิดเฮ้ย เจ้าขยันดูมันตั้งใจเด้อบัดนี้ เฮาสู้แบบว่าบ่เกียจคร้านบ่นอนเว้นนี่มันก็เพิ่นก็ช่วยเฮาเรื่อยๆอยู่ อ่าเนาะ แต่ว่าอยากได้กระต๊อบมุงออกทางนี้ยังบ่มีโครงการอยู่เนาะ จะตัดให้หยังเสาไม้อันนี้นะ
นั่นแหละ เช้านั่นแหละ
มันสั่นพอได้ตัดบาดนะ
หืม
ตัดแล้วมันสั่นพอได้ เพื่อเอาผัง
เออเรียกว่าทาง สั้นแน่
แม่นบ่เดี๋ยวลองตั้งมึงแล้ว
พอดีแหละ
จัก
เอ๊ะเถิบลงไปทางนี้เหรอวะ
มันเออมุงมุง
เออ
หางเลนตรงออกทางนั้น
ค่อย
จะมุงอันแบบว่าจะแทกเบิ่งบ่จังแม่นแล้ว
ได้บ่
ประมาณสองเมตรได้บ่นาย
ได้แหละ
โอ้ มีข้าวซุปก่อนจังซอยลาบงัวเนาะ อืมคอยสิถอดถุงมือมีดเด้
ร้อยพุ่นบ่ มีดมันเอาไปทิ่มแล้ว
เอาใช้แต่ซอยผลผ้าให้ค่อยนะว่าซะ
มีแต่ผ้าพ้นแล้วผ้า
ผลมันคมๆได้มันจะซอยเป็น
ฮะ
มีดน่ะทิ่มแล้ว โอ้ยตายแล้วแบบนี้เนาะ
เอาไปได้เสร็จเนาะ
ฮะ
คือเล่นค่อยใช่ไหม
มันยังบ่ทันฮอดหินเบาลิเพิ่นก็เร่งค่อยแล้ว บ่มีมีดซอย
เข้า เข้าอยู่แล้วว่า
ผ้าก็ได้หรอวะ
เอาผลแน่ๆบ่เคยผลนะคอยสิเบิ่งนี่
พ้นแล้วนี่
มันบ่ทันคมซอยชิ้นบ่ได้เลยนี่
คัน คันบ่มีมีดกัดกิน
เฮ้ย นะหินก็ได้ผลผลคอยสิเบิ่งนี่
อ่าน่า
เว้าดิเลย สิให้เพิ่นผลก่อน ให้เธอ
พ้นใหม่ๆเลยนี่ฮะ
จะบ่เหลวมันบ้านเราจะไปพันไม้ล่ะ เออลองเบิ่งโอ้ฝนตกเมื่อคืนนี่จังได้โต่งเลย
ว่าพ้นใหม่ใหม่เลย
นี่ได้
ไม่ได้ใส่ มันมันได้ครบมันหัก
อ่า
แบบนี้แหละภาพ
นี่พี่น้องกันทั้งไอ้ใบเพิ่นก็ไปลิ้นยังบ่มามานี่ จักสิว่าแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย
เราจะว่าหน้าทุกคน
อืมมีสัญญาณเข้ามาพี่ก็ได้อัพยาก เวลาผู้คนโทรมาก็คุยยากพี่น้องเอ้ย ต้องได้แล่นออกทางดำไกลเป็นสองสามกิโล กระซ้ำก็ซื้อมาเมื่อนั้นได้สองใบนะ เตรียมมาใช้ลาบงัวได้ก่อนสิเริ่มซอยแล้วได้นี่ มันเข้าเริ่มสุกแล้วเนาะ ทีมงานกับท่านกินข้าวจะคนนั่นนี่
มาแต่เช้าเนาะ
เออ มาแต่เช้าผม
มาแต่เช้าไป
ข้าวมาเจาะน้ำ ไปแล่นกับซิโนไปอัน ซื้อเอาซีน
น้องคุณน้อย
เป็นบ่ซิกข้าวเนี่ย มันยังบ่ได้พอซิกบ่ ต้องให้ปานนั้นบ่
ลาบงัวลาบงัวจะกิน ไปบอกช่างที่นี่
ฮะ
บอกช่าง
บอกข้างว่าได
สิลาบงัวจุกิน
อ่า
ดีใจเพิ่น
ใช่จุบ่ซอยจุพร้อมได้
เออบ่ว่าดอกบ่บอด
โย
เฮ็ดหลายอันแท้
ดูคน
ได้อยู่ว่ามักเล่นนะ
มาใช่หยัง
ไปสิราดกิน
โอ้ไปซื้อแล้วบางเล่น
โอ้ยข่อยกับบ่กินดิน
โย
รถเอาบ่
ซื้อนี่มาต้มได้ของเรานะ
นี่พอต้องแข่ง ตัวเนี้ย เปิดคลิปก็ได้
ไปนั่ง
ชมนุ
ทำนั่งให้เหรอ
เอ้เลยมาเปิดคลิปที่นี่เว้ย
เฮ้ยครับ
นี่นะ ก็แพ้นะ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้เฮง ใช้บ่งเจ้าสีซอยนะ
พูดแล้ว
บ่บอสคนผ้าบ่
แอน
ยาและป่านมือแล้วบ่บอสได้ผ้าก็ชื่อคมเองนะ
ผมผักเนาะ
แม่
ให้เลือก
ไอ้เธอละบริการน้ำเด้อเพิ่นเปิดติดให้เพิ่นติดให้เพิ่นเบิ่งน้ำมันน้ำกันน้ำมันเบิดละบอกเธอก่อนเด้อ
ไปแล้วเดือก อยู่ในหัน
อยู่ได้เจ้าบ่ได้หิว
เข้า
ค่อยรถว่าที่หิวอยู่ได้บ่
ฮะ
อดเลยข่อยเนาะ ไปหิวทันเนาะ
บ่ทันอหลีหิวนะ
บ่ทันบ่ทัน
เบิดสองสามปุ้ยเลย
ไวขนาด
โอ้ย
ดินอ่อนแน่
มันก็เรียกว่าตักใส่ปุ้ยมันเต็มปุ้ยเลยมันมันเวียนไปมาอยู่หรอก
แล้วบ้านในคลิปก็อัพบ่ได้พอลูกแค่เด้ย
โอ้ยหนึ่งเข้าพี่น้องเลยเนาะ
มันเปียก
อ่านี่ละเราเลือกกันเข้าวันน้องแฝดก็เอามาอยู่พี่น้องเข้าเนาะ
หักบ่หลายบ่
กับบ่ได้ยันบ่อิ่มกันเพื่อสร้างเพื่อหยัง
กาอิ่มผู้เดียวนี่บ่
ก็อิ่มอยู่ดอกทีมงานน่ะเนาะพี่น้องเลยอย่างนี้บอก
โอ
หลายค้นกันทุกคนกินกัน
จ้างบ้านบ่มี มึง
อ่าจบเบิ้งก่อนซอยอยู่บนเลย
อยู่พี่นะไอ้บอส
บอสอยู่พี่นะบอส
ยานค่อยบ่มี
นี่นี่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มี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 
อยู่นี่ยังสัญญาณ
อย่าเว้า
เปิดท่าลงมา
โทรศัพท์ค่อยเด้งไปทางไม่นะ
นะบอส
เดี๋ยวว่าจะปิดให้บอลบอลสบายดีได้สบายดีที่ได้ทางหลัง
เดี๋ยว
อ่าต่อ ทีมงานดีใจบ่สิได้กินลาบงัวมาเลย
ดีใจดีใจ
เอารถคุณออก
แต่ว่า
เอาออกรถเพิ่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุข
เอาไป
โอ้ย
ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบอลพี่น้องบ่ว่าจะเป็น
โย
เอาไป
เนาะพอลูกแพทย์
ว่าหยังว่าบอสสบายดีบ่บอส
อ่ะสบายดีอู้
อุ้ยจะพลาดให้ปีมาอนุญาตได้ข่อย
อย่าได้บ่บอสได้เพิ่น
อ๋อ
เคียงในใช้เคียงนะ
เอา เพียงเพิ่นหอยไว้เทิงอยู่ไหน
แปดโลค่อยซื้อนะ
เอาอ่าโจนักหิวจนบ่ขึ้น
เราเละงัวมาลาบ
บ่ลียังว่ามาลาบ
บ่าวโอลิไม่ใส่
นี่เด้เนาะ เราเละถือ
ว้าวจบเจือแม่
บ่แม่นเบาลีหิวหิวหิวมาจากรถบาบอส
เออ
อยู่งัวมาลาบ
หิวมามาลาบ
หัว
ผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนผ่าเงิน บาบอสกับบากระไพเป็นคนไปซื้อ
ว่า สิอดกินดิบได้บ่เนาะบาด
นี่
บาบอด
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นทีมงานเฮาสามัคคี
เลยใบเด้บาดนี้นะ
ย่อ จักแล้ว
มันนั่นบ่ฮู้จักนะบ่เทิดได้ตัวนั้น
จักหน่อยจังเราจะมาดอกเนาะ
มีหม้อบ่บาดเนี่ยเถิด เอาหม้อได้เจ้าน่ะคอยสินี่ให้ พอลูกแพทย์ก็สิกินน้ำอยู่บ่ดิบนี่
เราหนึ่งครับ
เบาเลยลงมือกวายแก้วมาลองเด้อ
บ่ดอก
ขวบเพียก่อน
ขัวพี่อ่ะคนขวา
เขาสิลองเป็นบ่
บ่พี่เอายังหลายแท้บ่บอส
โยมันหลายโลเนาะ
ข่อยหาตื้มแน่นี่นะฮะ ข่อยว่าหาตื้ม
น้ำอันนี้น้ำพ้น
นี่แต่ผลงานเพิ่นเดี๋ยวนี้
มานั่ง
ข่อยหาตื้มข่อยว่าตื้มหลายโลกข่อยว่าแซ่บข่อยว่า
มานั่ง บังแล้วบาดนี้เนาะ
บ่บอสอันบอกให้มันนั่งยับว่านี่เป็นอะไร
ฮะ พี่พี่ไปนั่งน้ำกันที่แล้วมันบังกล้องนะ
แม่นั่งไว้หน้าใช้กล้องเป็นได
ออกออกอ้าออกมามึงดู
ขอเอออ้าลูกจาน
เฮ็ดแห้งบัด
เฮ็ดแห้งมาเนี่ยฮะ
คือหลายแห้งโพด
หลายแห้ง
อ่ะเธอ
อ๋อ
ซื้อเท่าไรนี่บ่บอส
ยกพันบาทเจ้ามา
ตัวนี้ครับนี่เพิ่นว่าให้ซื้อ
วันบาทมัน กันได้ชำนี้มันก็ดีแล้วเนาะ
แม่
พันป่ายพุ่นแล้วทางพังหอมเนาะ
ทางเขาขวบพ่อมาตุ
ตับมันนี่ไว้ดาดอันนี้
ลองลุ้นค่อย
ชิ้นชิ้นงอเผาเพิ่นว่า
เป็นมะพร้าวตัวนี้
เออลอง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 
นี่กับตัวนี้
ลองค่อย ลองมึง
จับอยู่บ่
พอแพทย์นี่แกะนี่ใช่ให้เธอได้นี่
ซอยกันเนาะ
นี่นะพอแพทย์
มามามาบ่เถิด
นี่
บ่ บ่เถิดหันมามีก็ได้บางบางกล้องบางกล้องโอเค
แกะเอาด้วย
นั่งลงโอเคมีมีมีดเนาะเถิดเนาะปาดจวดจวดรถเถิด
เออ
เสียแล้วได้มีนะ
เสียแล้วเสียแล้ว
เสียแล้ว
มือเดียวตุ
โอ้หักแล้ว หมดทน
โอ้มีดบ่เห็นยำนอกบ่เถิด
เอาไว้ดาดด้วยครับที่ดาดกระดานมัน
แม่นแม่นแม่นเอาไว้ได้
ใครเนี่ยจะผ้าเขาซื้อมาใหญ่เนี่ยจะมาหักเนาะ
ได้นี่เนาะ
แม่นแม่นบ่เถิด
เออ
เขาซื้อมาน้อยแม่นหักเลยมีดก็ได้ผ้าก็ได้
เขาจะดาดกินถั่วกิน
ดาดคือกัน
ไปกิน
แล้วปาดไว้ให้แถวไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ
เรากิน ไปกินซุป
มา
ไว้ให้เราเห็ดแห้งเนาะ
เจาะนี่ก่อน
บ่บอดไว้ให้ข่อยในเด้อนี่
ดาดบ่
แม่ อันตับมันนี่ดาดบ่นี่
อืม
กินแต่ตัวเดียว
ตัวนี้แล้วเนาะโต
ดาดตัวนี้ข่อยมักดาดเนาะ ขั่วเราได้ตามนี่มันจึงสุกนะ
แม่นแม่นแม่น
เจ้าเฮ็ดไปได้เนี่ย
ใช่
นี่นะ
ลาบ
ลาบงัวบ่
ลาบงัว
โอ้ดีบ่บ่
งัวเผานี่ไผอยากละลองแล้วเด้อนี่
พอแล้วบ่เถอะ
พอแล้วมา
พอแล้วพอแล้ว
อย่าพอใช่ได้พอไปเดี๋ยวมันเป็นยางบ่บ่ดนะเนาะ
บ่ใช่บ่
เป็นหยังกันใจหน่อย
เป็นอย่างไร
เป็นยางพาราขาย
ใช่เยอะมันนั่นใช่ลาย
พอเนาะ
รู้ไหมครับ
ขั่วขั่วบนทอดไป
ฮะเอาเอาไปต้มมันนี่ก็ได้
ต้มดีจังโอ้ยกันกัดด่างเดียบแถวเลย
โอ้ยเขาต้องให้มันสุกได้บ่ลีเอ้ย
ต้มคาทองยางไงบ่
แม่นแม่นไปเนาะเราผ่าคุก
ข้างในนี่แม่
มาท้องบ่
มีแห้งยาว
อ๋อ เอา เอาโซ่โซ่แน่โซ่แน่
โชว์เห็น
เอาพักมาในบ่ลีเอาพักมาใน
เบาแล้วเอาพักเท่าไหร่ ยังไม่ได้มีแก้ว
ไอ้บอวัดได้บอวัดควบควบเลยนี่นะ
โอ้กินเถอะ
โชว์กันเด้อ
ดูไพ่กินคำใหญ่แห้ง
โชว์เด้อบ่เผ็ดบ่เผ็ดน้ำลายไหลน้ำ
โชว์มันจะตายไว้แล้วเนี่ยมันจะโชว์
ป่วยอันนั้นนะ
ช่วยบอก
เอา
ภาษาลาวเขาเอิ้นว่า
คันนั้นช่างเพิ่นยังบ่อยากให้ช่างเพิ่นไว้กินกำลังเนาะแบ่งไว้ให้เนาะ
แม่
ว่าเพิ่น
เริ่มซอยแล้วนี่
ซอยเลยซอยเลยเข้ากันสุกแล้ว
โชว์บ่บอดก่อน คอยจะปั่นบ่ก่อน
ล้าง มือบ่บ่บอดมือบาด่างล่ะ
บ่ได้
บ่ล่างไหน รุ่นนี้บ่ล่างแน่นอนเฮีย
แพทย์สิกินน้ำได้อยู่บ่ลาบงัวมันนี่
เอาเฮีย เฮียปั่นกัน
แต่ข่อยสิขัวเอา
บ่ได้ขั่วลาบได้ด่าเอาแล้วกันทีให้ไว้นะ
ข่อยสิขัวเอาแม่
ขั่วลาบนะมันบ่คัก
เขาแพทย์บ่ได้กินดิบจะคำบ่มื้อนั้นนะ
กินคือกัน
ชิ้นขามันบ่อยบอด
ยก
กันบ่
มันเลย แพทย์เว้ามากแท้นี่
น้องลอยถึงกับพูดแบบนี้
เดี๋ยวนี้ได้
เอาจ่อยบ่
แม่น
โทรชวนเพิ่นมาอยู่เช้านี่กินลาบงัวนำกันเด้อว่ะ
ขึ้นมามาบ่
บ่มา
เพิ่นมีเรียก
เป็นจังได๋เพิ่นเพิ่นมีเวียกบ่
เพิ่นขึ้นไปทางบ้านน้องลอย
โอ้
เพิ่นมีภารกิจทางนั้น
เอา
มีธุระทางนั้น
จับปุ๊ดปุ๊ดให้กินเลยกินนี่นะ
จัดเด้ๆกับเฮียบอด
เตอ
ยอดทองยางขยะนะ
นี่นี่นี่
อันใส่
ใส่ในถุง
เก็บออกจากกระซ้ำแล้วก็ก่อนซอยชิ้นๆใส่กระซ้ำได้ลาบแบบนี้นะ
นี่นี่นี่เก็บนี่ออกมาไว้ที่ก้อนนี่เดี๋ยวจะขั่วอีกน้อยว่า ไว้ใช้ขั่วดิไว้ใช้ต้มต้มชดไปได้เอาข่อยสิต้มชดเนาะ
คักคือกันได้
ต้มชดกับลาบ
ต้มสด
ต้มเครื่องในมันเนาะ
เดี๋ยวค่อยแล้วค่อยสิเฮ็ดเด้อบ่บอด
อ่า
ข่อยเป็นได้อข่อย
ซอยใหญ่พ้นบ่พอลูกแพทย์ได้กินได้อยู่ครับนี่
เอาได้อยู่ข่อย
กระซ้ำบริการกระซ้ำให้
บ่ได้เพื่อนบ่
โอ้ยบ่เห็นใบ
บ่บ่เปื้อนบ่เปื้อนเป็นหยัง
หมักพริกนายวัดข่อยสิก้อยหมักพริกเฮาเด้อหมักพริกเฮาออกมาเนี่ย
อืม อ่า
หมักพริกตำกับพริกปั้นมันต่างกันนะรสชาติ
บ่ได้ปั้นไปทันนะตามคือกันนั่นแหละบ่ตุ
ปั่นปั่นปั่น
แม่น
บ่ได้ปั้นได้
ตามเอา ปกปกปก
มันเป็นชะแหมมันเป็นอุกอุกอ้า
เป็นตำบ่
บ่แล้วเห็นมันมุนอยู่เนาะ
อ้า
ปั่นกับมุนบ่วะ บ่เหลือ
มีแต่เอาพักเอานั่นมาล่างเฮาบัดนี้เฮา
ล้างล้างตู้
ไปล่างมีชามอยู่มีคู่อยู่ตู้
เออ กระชามก็เท่าไรใบ
เดี๋ยวค่อยจะเป็นกำลังใจให้วันนี้นะ
กำลังใจครับบอกว่าอย่าเอามาได้นี่นะตู่
เอามาพริกออกก่อน นี่มังนาวแถมแถมมังนาว
เขาขวดนี่บ่แม่นแล้วใช่ได้เขาขวด
เอาใส่ลาบงัว
เพิ่นขั่วไหมเพิ่นขั่วไหมบ่เป็นหยัง
อืม ขั่วไหม้มึงเนี่ยเม็ดช้ำพี่ช่าง
มังนาวตู้
เออไปใส่เจ้า
ดี
ของแถม
เอาไปล้างรถเอาไปปุ๊บเอาเอาก่อนเอา
เอาไว้ให้ประเทศปลูกนะ
เบาลิบดบาบ่บ่อายของไทย
ใส่แล้วบ่
ว่าใช้หากันคนละเวียก
เห็นว่าเป็นผู้เฒ่าก็ใส่เอาใส่เอา
อ้าวเฮ้ย
บ่าวของไพ่น้อยใจเลย
เจ้าจะเฒ่าอยู่ดอก
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวรถเชียงคอยเนาะ
อ่า
รถมันได้อยู่เราเปิดกำลังตีเอา
รถเสียงดังถ่ายคลิปโอเป็นเนาะพอลูกแผ่นเงายังเนี่ยเนี่ย
ไป
อยาก
คือน้ำลายห้าง
อยากแห้งบ่
ล่างพักกับประเทศ
แม่น
นานแล้วเนาะ
ใส่ล่างพักแต่ล่างนะเขาได้
เราว่าชื่อไปใช้นี่
ตลาดพู้นแหล้ว
เราไปจังหวัดน่านมาจะ
บ่คือบ่ให้เอาออก
เราไปจังหวัดน่านมา
อ่านมานี่
เดี๋ยวเขาเราจะมาไม่ได้บอก
มาดอกที่ให้เขาเอาออกคู่อันเนาะ
นั่น
มันกับ บ่ได้โลเทื่อแล้วเขากันเนาะ
โอ้อันไผได้เขาซื้อข่อยซื้อพักผู้ได้
เออ ข่อยให้เอาออกแล้วข่อยข่อยบ่กินอันนี้ข่อย
เห็นแล้วใช่ง่ายเนี่ยใช่แล้วเดี๋ยวนี้
โมเมนต์ใช้หิวน้ำตาลเนาะเออ
นะเจ้าไม่ได้บอกเราบอกว่า
บ่ได้ใช้ได้
จะได้บ่าวจ้อยบ่มาก็บ่าวเวียงชัยเนาะ
อ่า
แม่
โทรชวนละได้
บ่าวเวียงชัยดิ
กันมากินนำกันนะคักแล้วเนาะ
ชวนอยู่วะ
ชวนบัดสองแล้ว จงความเสียหามามากินลาบงัวว่ะ
คักคักคัก
เดี๋ยวเพิ่นว่าจั่งใดนะ
บ่ตอบแต่คนตอบแต่บ่จ้อย
โอ
บ่ย่านถ้าเพิ่นขึ้นทางน้องลอยน้องแหลวพู้นพี่น้อง
้
บ่จ้อยน่ะตอบ
เพิ่นมีงานทางนั้นเด้
ตอบว่าอ้าวกิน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 
จำนั่นชื่อๆดีใจ
อ่าหมูได้กินก็ ดีแล้วเอาวะ
ว่าวันนั้นอยู่หั่นแหละ
อ่า เอาเอาเลย
อืมแซ่บแล้ว
อ่า
เบาลี่ก่อยแก้วให้บางไพ่แน่บ่บอสแน่
อยากลองนี่เนาะคันมีแก้วเจ้าก็สิลองบ่
ข่อยสิลองอยู่ข่อยสิลองหนัง
สิดาดคั่วเอาหรือว่าต้มสุดน้ำเอาเอาหารือกันก่อนดู
ขัวเอาเนาะพอรู้แพ้
คั่วเนาะ ข่อยเป็นข่อยเฮ็ดอะไรเป็นหมดนะข่อย เดี๋ยวให้บ่บอสเท่าแล้วเนาะ
คันแม่แตวบ่มากินน้ำก็แบ่งไปให้เนาะ ลาบแล้วนะ หรือว่าอะไร
จะบอกแล้วบ่
ยังแล้วให้พ่อลูกแพทย์แล้วเรามีเบอร์
แล้วจะโทรบอกเราเนาะ
กับลุงนั่นเด้ให้เราสอนกันมากินคือเก่าแล้ว
ดีใจเด้ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนแบบนี้เนาะ
แม่น
ดีใจปะ
ดีใจดีใจบอกว่าโอ้เกลือ
นี่ ข้างนั้นละมีถ้วยน้อยละแบ่งให้คุณนายป้านี่พ่อเป็นพ่อบ้าน
เป็นนัวนี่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 ข้าวคั่ว
เราอยู่แถวบ้านแม่ของพ่อบ้านไหน
เออ
เอาน้องน้ำแล้วดิ
เอาจากเราอีกเด้
จากเราเพาะ
ตักมาพอ โอ้ได้จักแมตแล้วนะกูสิไว้แท้ข่อยวะ
กำลังได้สามท่อ
เอา
สามสองหกกำลังได้หกเมตร
หกเมตร สามสองหก
สามท่อนเลย
พอละสองเมตร
ท่อนละสองเมตร
เพราะเรื่องแรกเคยกินว่าลาบงัว
เคย
บ่ได้เคยกินแต่ลาบชีสนี่
อืม
การลาบงัวเนี่ยเอางัวมาใช้ชามแล้วก็คน
คือลาบกุ้งหรือวะ
ลาบบ่
แม่น
สั่นมันมันเลย
เบิดทีมงานใครเคยกินจูงัว
<laughs> ไม่เคยกินจุงัวแล้วถาม
มีบอกคุณเคยกินจูงัว
โอ้ย โคตรแท้ของมัน
ซอยตอนใหญ่แล้วเนาะ ถึงแล้วไว้เนาะลูกแพทย์
จูเป็นตัวได้จูเป็นตัวเป็นได้จูงัวได้
วัดซอยแล้วไว้อลิ
ฮะ แล้วแล้วไว้ได้เลย
สำคัญอย่านางบอกว่าเห็ด
ว้าวใช่กันพอลูกแพทย์
เป็นนัวหน่อยหนึ่งเด้
เบิ้งค่อยจีคอยแจ้วให้เจ้าเด้อบ่บอด
กอยกอยลงมือเฮ็ดมัน
นี่นี่ถ้วยเอาชิ้นนี้ออก
นม
ช่วยอยู่ที่นี่
แปลถ้วยไหมบ่พูดเอาถ้วยไหมก็ได้
ด้วยคือเป็นเช้าใบพ้น
มามาเอาออกก็ได้เอาออกก็ได้มาเอาไว้ไว้แถวนี้
นะ
มันแท้นี่
อ่าถงนั้นแตกเป็นตาได้
อยากให้พ่อน้องแผดแห้งเลยดิ
จะให้ข่อยเรื่องใดมามาอีกคน
เอาไอ้เถิด
หรือว่าตัวนี้ไปใช้ลาบเนาะ
บ่แล้วตัวนี้ก่อยแล้วหนา
ถอกไว้
บ่แล้วเนาะ
เจ้าถอกไว้เด้อ เอาพี่วะ บ่ฮ้อนบันไดดอกเจ้านะ
ตัวนี้ได้เป็นทองยาง
เอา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 เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนมาเถอะไปตั้งคุณมันเย็นเลยเอามาใส่
รู้สึกตื้นตันและก็ดีใจ
ใช้อันพี่ป่นเอาไว้ก่อนมั้ย
ฮ้อนนะ
เฮานี่ตั้ง
เอาขวด
นี่บ่แม่นแต่ผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้แม่นแต่ช่วยเฮา เอ้ยบ่แม่นแต่ช่วยไอ้เทิดช่วยเฮา
ช่วยเขาพร้อมได้
ช่วยเฮาแล้วเฮาได้กินลาบงัว
มาจะใช้
เป็นงัวถุงใหญ่ก็บ่เห็นเลย
เบิดแล้ว
เป็นนัวเป็นนัวถุงถุงใหญ่สบายให้ป้านั่นเลยดิ
โอ้
หมูนี่เขาเป็นนัวใส่บ่ได้นะ
เกลือปะ จับเกลือมาจังนะ
เกลือเกลือเกลือนี่มะ
ต้องพอแพทย์ไปซื้อแล้วล่ะ
นี่เป็นงัวนี่
มีนะ
ปัดเด้อ ตั้งสีเฮ็ดเข้มอะไรนี่เนาะ
ข่อยกินจางบ่ได้เด้
คน
เอา
อันนี้พอน้องแพทย์จริงจังบ่ได้ได้คนลือเด้
กินเค็มขนาดว่า
พักพักพัก
นี่เด้ยังอยู่ได้นี่
อย่ามาลายลายได้ฟังหน่อยดูพูดไปทางนั้น
เพราะว่าคันตั้งคุณมันแดดจะมันเหี่ยว
นี่นี่ทาง
ตัวข่อยเอาให้เพิ่นบ่เอาได้นี่นะ
บ่ยอมเอาว่า
บ่ยอมเอา
บ่มันจอแล้วเด้ตุ
ยอมจอเอง
ยอมเจาะเอง
บ่มันจอแล้ว
เงาไปเลยข่อย
เอาแห้งเติบว่า
หวยได้บ่แม่นอยากช่วยเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมเอาเดี๋ยวนี้นะ
ไปได้ใช่กันเจื้อนแล้วบ่
เอาตู้พักหน่อยตู้
กินพร้อมกันบ่ลาบงัวนี่ กินลาบงัวพร้อมกันบ่
ห้องกับพ่อเพิ่นว่าบ่มีปัญหา
เที่ยงจะกินก็ได้ถ้าคอยที่แว่งไว้ให้ถ้าคนนั้นอยากนะ
มัน มันหักบททันแล้วได้
แล้วก้อนที่
แล้วก่อนสิเอิ้นมอดรถมากินพร้อมกันนี่ละ
จังแซ่บเนาะหลายคน
สิให้เพิ่นชักเบิดคืนได้คนเพิ่นหมดแล้วนะจูเฮาเมื่อ
ปานนั้นเพิ่นบ่เฮีย
เพิ่น บอกเพิ่นใช้กันเชื่อนซื่อ
ยังทันแล้วดอกพอเถอะ
แค่อันนั้นนะเอามาให้บอส
ใช้ปีกอง
ยัง
มีปอมให้กระทงเจ้าหันมา
อืม
มาค่อยค่อยโคตรรถถุงนี่
เราใส่ได้ตัวที่
อย่าพ้นทงค่อยนะมันถือว่านจังนะ
คนหนา คือบันจังตองกระบาดด้วยข่อยเนาะ
<laughs> ถึงหวานจัง
ไปทางใดแล้ว
คลิปนี้นี่พอน้องแพทนั่งให้กำลังใจอย่างเดียว
เอามาหน่อยแม่
นี่เรียบร้อย
เป็นยัง
อัดต่อ
อ้าวนี่จะได้บีปลอมขึ้นตู้มาค้นแล้วกินนี่
บอกคนแล้วผู้จันถือวันจัง
เดี๋ยวว่า
เอาแล้ว
ว่าเพิ่นเอาแล้วได้
บ่เอาเลย เอาตู้
ผมอำลำ
คนเอาเกือบจม
เอาไว้เลยเด้อไว้เด้อนี่เลยเด้อ
เอาไว้นี่แล้วใครจะไปทางใด
เอาไว้นี่เลย
นี่
ยันสบายลักไปทิ่ม
ปล่อยแจ้วมาแล้วให้เธอ
แล้วเชื่อบ่
จู้แล้วเบิ่งหน่อยเถอะเนาะ
มือหน้าก็สิมีอีกลาบงัวนี่
ทำ
บ่าวบอสอยากดู
บีบ่อันนั้น
บีปอมไหมเถอะ
มันนี่ใส่ต้มเอาใส่เลาะ
เออใช่แล้วต้มตัวนะ
เดี๋ยวพาคอยจัดการเองส่วนน้ำนะ
ทางหม้อเลยเด้อ
ทางหมอแล้ว จุ
ให้พ่อแพทย์ล้างมือข้างมาซอยเปลี่ยนดูนี่
อย่านะ
คอยสิอัพคลิปลงนี่
อย่าว่าวันนั้นนะ
อย่าว่าวันนั้นว่าว่าช้อยรถ
หืม
เอานี่เพิ่นบ่มั่นใจได้ข่อยช้อยนะ
มันช่อยแล้วนี่
คนบ่ายดาบไปนะ
หานี
พ่อ่แพทย์นะ
แม่น
ว้าวแหม
อืม
ครบข่อย
ซิมบ่บัดนี้ฮะ
อัพคลิปก่อน
ซิมอยู่บัดนี้ ซิมอยู่เฮีย
ใช่บีฟอร์มแหละ
แม่น
ป๊าดต่อ จวดเฮ็ด บอกกับไฟจับ
มามาลองเอาเถิดน้ำกันนี่
ไปลองมาเด้อ
เราของแท้บีน่ะ
ของแท้มัน
ถ้าเราแต่เขาปลอมมาเลย
เอา
มีปอบว่ะ
อ่า
คอยที่ห่อตับคอยนั่นเด้ตัวคอยจอยนะ
โอเคบ้านนี้พี่น้องเนาะจังได้กันเบานี่ขอตัวก่อน
ไปใช้นะ
ซอยจิ้มทิปนึง
นี่
โอ้เบิ่งข่อยสิกินหนัง หนังงัวเด้
อืม พี่น้อง
ซีมก่อน ซีมก่อนเด้อนี่หมดท่านถึงขั้นว่ากิน
ซิมบ่
หนังได้ดิ
เบิ่งข่อยซิมแบบว่าบดก่อน
จางเนาะ
อืมบอกกับไฟ
จางอยู่จางอยู่ ต้องถึงเกลือ
ต้องห่อพักเด้
แม่มต้องพักจะน้ำ
จาง
จางแห้งเนาะ
เป็นนัวได้น่ะ
ไปนัวพร้อมแล้วว่า
มาบ่เข่าตู้
อืม เอาบ่เขา
ยกกินถ้ากินก่อนนี่ซีมนี่เชื่อเนาะ
อืม
เอาล้นบ่วงนะใช่
เอ๊ะ
โอเค
ล้างผักล้างหยามาแต่ก็ซิมก่อนพี่น้อง
ผมบ่ถึงเนาะ
ผมบ่ถึงว่าใส่อีกได้ขนาดนี้เอาเรียกลง
ของแท้ของปลอมนี่
มาเด้อพี่น้อง
ลอง
หนังพี่น้องนี่ หนังงัวเผา
ตับข่อย วนน้ำหนังไปจ้ะเนาะ เอาละ
ผักอยู่
วนตับ
ขัดว่ามันนี่
อือ ปั้นโค้งเอาโลด
อืม แต่พักน้ำพี่น้อง
แม่นพักพัก บอกว่าเอาหัวเผาแล้วชิ้นมา
ก็กินน้ำหมดได้ป่ะ
พักบ่บ่
แตกได้พี่น้องแตกได้ขนาด
อ๋อน้ำบ่
แมน
น้ำแม่งนาละว่าน
มันก็บุเปลืองน้ำแล้ว เอาเชิญเนาะ
เจ้าเจ้าลง
ลองลอง
หนัง
เออเหยียบลง
อืม
เอาว่าเนี่ยเอาท่อลงพ่อมเนาะ
เอาข่าวใส่กระเจือนดิ
บ่บอสปวดแทะ
เลย ขนาดเนาะ
อืม ไหนลาบงัว
นี่นี่บ่บอสซอยแน่นี่
เราอยู่ทีมบ่
ใช้คะนามันน่ะคะนาบ่ได้มีบ่มันนี่น่ะ
มีลูกของไพ่ซื้อ
บ่บ่คะนา
เราซื้อ
มือพ่อน้องแพทย์ชื่อหรือพี่ขั้นผายบ่
คันถ่ายก็เอานะ
ความหล่อมันต่างกัน
ผมรอต่างกันบ่ให้เขาคันถ่ายครับ
ก่อนนะทุก
แมน
ห้านเดียวกันบ่
ห้านเดียวกันแล้ว ลุกแล้วเนาะ
เอาหนัง
ไอ้เทิดมีความสุขดีเด้
อืม
ต่อไปให้มีข่าวดีเรื่อยๆคันในเทิดอันขยัน
ยันแบบนี้เนาะ
แม่น
คนแพ้ทำใหญ่แท้นะ
ผักได้เถิด
อืม
อืมเดี๋ยวได้จบคลิปก่อนมันยาวเพราะ
แซ่บดีเนาะ
พักไปน้องเลย
อืมเดี๋ยวเราจบคลิปก่อน